สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะ บิวกิ้นพุฒิพงศ์เติบโตบนก้าวที่เลือกเองความสัมพันธ์ ทีที จะคงอยู่แบบนั้นเป็นก้าวสำคัญที่เติบโตในชีวิตการทำงานของศิลปินและนักแสดงมากความสามารถบิวกิ้นพุฒิพงศ์อัศรัตนกุลบิวกิ้นที่เดินหน้าพร้อมต่อยอด passion ของตัวเองกับการออกมาตั้งบริษัทดูแลตัวเองในชื่อบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์นำเสนอผลงานและตัวตนของบิวกิ้นในด้านผลงานเพลงล่าสุดกับซิงเกิลกลับมาคบกันเถอะเป็นเพลงที่สองใน อี พี อัลบั้มก็กำลังติดหูแฟนๆงานนี้บิวกิ้นเล่า passion กับสิ่งที่กำลังมุ่งมั่นเดินหน้าณตอนนี้ว่า เล่าถึงเพลงกลับมาคบกันเถอะให้ฟังหน่อย เพลงนี้เป็นเพลงที่สองที่ออกมาทำเองในนามบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์เป็นแนว pop and soul แต่มีกลิ่น อาร์ และ บี ได้พี่แทนลิปตามาเป็นโปรดิวเซอร์เพลงนี้เล่าถึงความรู้สึกของคนสองคนที่เลิกกันไปแต่ว่ายังรักกันเพลงเลยเล่าว่าถ้าเรายังรู้สึกเหมือนเดิมเราจะเสียเวลาทำไมกลับมาคบกันเถอะเพลงนี้เรามีส่วนร่วมยังไงบ้าง จริงๆเพลงนี้ผมมีส่วนร่วมตั้งแต่คิดเรื่องที่เล่าคุยกับพี่เบลสุพล Executive Producer และพี่แทนนะว่าจะเล่ายังไง mood and tone เป็นยังไงการดีไซน์การร้องก็มีครูมาช่วยดูแต่เราก็บอกโจทย์ของเราไปแล้วมาปรับจูนกัน พอทำเพลงเองมีบทบาทที่เราต้องทำเองเยอะขึ้นไหม ผมว่าจริงๆการเป็นศิลปินภายใต้ค่ายมันก็จะเหมือนเราทำงานไปขายค่ายว่าเราอยากทำอย่างนี้นี้โอเคไหมเห็นตรงกันไหมพอเรามาทำเองเราลงทุนเองเราทำเองเราก็ตัดสินใจเองทุกอย่างเราต้องสวมหมวกหลายใบความชอบความสนุกในการทำและมองในฐานะของคนลงทุนด้วยเหมือนเรานั่งตบตีกับตัวเองแต่ก็มีที่ที่หลายคนที่เคยร่วมงานกันมาตั้งแต่อยู่กับค่ายก็มาทำด้วยกันและมีทีมใหม่ๆที่ได้เริ่มทำงานด้วยกันก็รู้สึกสนุกมากๆการเอาตัวเองไปอยู่ในหลายๆ part ยากง่ายแค่ไหน ผมว่ามันมีหลายๆอย่างให้เราคิดมากขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันได้ดั่งใจเรามากขึ้นเราต้อง balance ว่าอันไหนมันคือพอดีเหมาะสมแล้วถ้าบิวกิ้นเจอสถานการณ์อย่างในเพลงนี้นี่คือวิธีของเราที่จะง้อไม่ น่าจะประมาณนี้ผมว่ามันก็มีหลายวิธีอันนี้มันก็เป็นวิธีการหนึ่งแต่มันก็ขึ้นกับปัจจัยว่าคนที่เราจะไปง้อเป็นคนยังไงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงวาง plan ด้านงานเพลงไว้อย่างไรบ้าง plan ด้านเพลงมันไม่เหมือนงานแสดงครับด้านงานแสดงเราเรางานที่ใช่งานเราอยากทำและทีมงานที่อยากทำกับเรางานเพลงมันเหมือนเราคิดและทำจบปล่อยออกมาเราก็จะ plan ทีละ อี พี เพลงที่เหลือจะปล่อยห่างกันแค่ไหนแต่ละเพลงเล่าอะไรบ้างแนวเพลงเป็นยังไงโปรดิวเซอร์ใครระมาทำพอทำงานมาเรื่อยๆเราก็เริ่มรู้ความชอบรู้ว่าอะไรอันไหนร้องแล้วชอบหรือไม่ชอบก็เริ่มชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นต้นปีหน้าพอเริ่มปล่อยเพลงที่สามเพลงที่สี่อาจจะเริ่มมีการเล่าภาพใหญ่ว่าเพลงแต่ละเพลงที่ร้อยเรียงกันมายังไงเชื่อมโยงยังไงค่อยๆเผยไปทีละส่วน ภาคแรกคนจำเราในฐานะนักแสดงแต่วันนี้ได้พิสูจน์ตัวเองให้คนจำบิวกิ้นในฐานะนักร้องได้แล้ว ก็รู้สึกดีใจนะครับจริงๆผมไม่ได้มองว่าเราเป็นนักแสดงหรือเป็นแค่นักร้องทำเพลงมุมมองในการทำงานเรามองตัวเองเป็นศิลปินมากกว่าไม่ว่าเราจะลงไปทำงานอะไรเรามองมันเป็นศิลปะชิ้นหนึ่งที่มีสิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอดมันผ่านงานงานนี้มันเป็นแค่วิธีการหรือสื่อกลางมากกว่าที่มันไม่เหมือนกันเราก็รู้สึกดี ขอบคุณทุกคนที่เห็นถึงสิ่งที่เราอยากจะสื่อไปเห็นถึงตัวตนของเราที่ลงไปกับงานงานนั้นเพราะเราก็เต็มที่กับทุกงานทุกครั้งที่เราทำงานแสดงเราก็อยากเป็นนักแสดงจริงๆในแบบของเราทุกครั้งเราทำเพลงเราก็อยากเป็นนักร้องหรือศิลปินในแบบที่เราเป็น ขึ้นแท่นนักร้องหนุ่มสายละมุนเสียงทำให้แฟนๆเคลิ้มเห็นคอมเมนต์ต่างๆบ้างไหม ผมก็จะดูบ้างแต่จะไม่ได้ดูครบขนาดนั้นจะมีพี่ๆในทีมคอยสกรีนว่าอันนี้เป็นคอมเมนต์ที่เราลองหยิบมาพัฒนามาคุยกันหรืออันไหนที่เรารู้สึกว่าทำแล้ว work หรือไม่ work มี feedback กันตลอดว่าโอเคไหมและเราจะไปทางไหนต่อเอา inner มาจากไหนเวลาถ่ายทอดเพลงต่างๆเอามาจากตัวเองครับเวลาเราทำเพลงเรื่องที่เล่ามันก็เป็นเรื่องของเราตั้งแต่โจทย์เนื้อหามันเลยอาจจะเข้าไปสู่เพลงได้ไม่ยากเราแค่ลงไปถ่ายทอดเรื่องราวของเราในวิธีการร้องดีไซน์ทุกๆอย่างเสียงเพลงและภาพสุดท้ายเรารู้อยู่แล้วว่าเราอยากเล่าอะไรงานแสดงกับงานเพลงก็ทำได้ดีทั้งสองอย่างรักอะไรมากกว่า รักทั้งสองอย่างเลยครับเพราะผมว่าเราก็เลือกทำในสิ่งที่เป็นตัวตนของเรางานเพลงงานแสดงมันก็เป็นตัวตนจริงๆของเราทั้งสองอย่างเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ฝืนทำอะไรเรามีความสุขและลงไปทำมันด้วยความภูมิใจและความสุขที่ได้จากการทำงานทั้งสองอย่างมันก็ไม่เหมือนกันไม่ทดแทนกันวันที่เราต้องเซตตัวเองใหม่มาทำบริษัทดูแลตัวเองตอนนั้นมันเป็นยังไง ก็ลังเลนะครับจริงๆมันมีหลาย option ว่าเราจะไปหาสังกัดอื่นไหมพี่ๆผู้ใหญ่ก็มีแนะนำสุดท้ายเราก็มองว่าวันนี้เราก็มีประสบการณ์ประมาณหนึ่งอาจจะไม่ได้มีเยอะมาก แต่พอเราชัดเจนว่าเราจะทำอะไรผมไม่อยากมีข้อจำกัดในการทำงานหรือการที่จะลงไปทำอะไรสักอย่างเต็มที่ผมว่าจริงๆด้วยการสนับสนุนจากคนรอบตัวพี่ยงทรงยศพี่แอร์ทศรอดินที่สอเขาก็สนับสนุนว่าถ้าทำเองไหวก็ทำเลยมีอะไรก็คุยปรึกษากันที่เบลสุพลก็เคยทำเพลงมาด้วยกันที่นาดาวมิวสิกผมรู้สึกว่าผมโชคดีไม่ว่าจะเราจะขาดอะไรเรามีคนคอยช่วยเราไปขอคำปรึกษาว่าช่วยมาทำ part นี้ตรงนี้ให้ได้ไหมที่ทำได้ก็เพราะได้รับการช่วยเหลือเต็มที่การตัดสินใจในทุกงานล่ะ เราก็มีความไม่มั่นใจเยอะกับหลายๆอย่างที่ไม่เคยทำก็ปรึกษาคนอื่นเยอะสุดท้ายพอมีอะไรที่เป็นแนวว่าไก่หรือไข่เราก็เลือกไม่ได้เรามองว่าเรารู้สึกกับอะไรมากกว่าเรารู้สึกยังไงเราก็เชื่อสัญชาตญาณของเราและทำไปตามนั้นมันก็มีผิดพลาดบ้างแต่อย่างน้อยเราก็จะไม่เสียใจเราก็เลือกตามที่เป็นตัวตนเราอะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดกับการบริหารบิวกิ้น เอนเตอร์เทนเมนต์ ณตอนนี้เริ่มลงตัวขึ้นพอปล่อยเพลงที่สองจัดแฟนมีตติ้งเหมือนเราได้ไป take course ว่าการหาโอกาสและหลายๆอย่างมันเป็นยังไงแต่ผมว่าความยากคืองานศิลปินเป็นงานที่มันไม่ได้มี pattern ขนาดนั้นมันขยับได้ตลอดเวลาภาพจำของเราในการแสดงคือซีรีส์วายเราจะเปิดโลกการแสดงใหม่ๆให้ตัวเองยังไง สำหรับงานแสดงผมมองว่าเป็นงานที่เราไม่ได้ควบคุมได้ขนาดนั้น ผมมองว่ามันเป็นงานที่พอมีโอกาสเข้ามาปุ๊บเรารู้สึกกับมันไหม อยากทำมันไหมเราคลิกกับมันไหมและงานที่คลิกกับเราจะเข้ามาไหม ผมมองสิ่งนี้ว่าเป็นแพรสอชั้นมากกว่าสนุกแต่ก็เต็มที่จริงจังกับมันผมไม่รู้เลยว่าในอนาคตจะมีโอกาสอะไรเข้ามาขนาดนั้นสำหรับงานแสดงผมจะใช้ความรู้สึกนำว่าเอ๊ะเราอยากลองอะไรทำอะไรบางครั้งเวลาคนถามว่าอยากเล่นบทไหนผมว่ามันยากจริงๆนะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีบทที่เราอยากเล่นเข้ามาหรือเปล่าถ้าเจองานที่มันใช่เราจะอยากทำแล้วใส่เต็มที่เลยอยากทำงานได้หลากหลายยิ่งงานอะไรที่อยู่ในมือเราแล้วก็อยากทำแต่อะไรที่เราไม่อยากทำเราก็อยากลองถามถึงแฟนมีตติ้งเดี่ยวที่ประสบความสำเร็จสำหรับเราได้อะไรกลับมาเติมตัวเองบ้าง ตอนเริ่มแรกรู้สึกตื่นเต้นกดดันเพราะไม่เคยทำมาก่อน ที่ผ่านมาเราไปอยู่ใน part เล็กๆของแต่ละงานอันนี้เราต้องทำทุกอย่าง run เองหมดเลยตื่นเต้นครับครั้งนี้เป็นตัวตนเราเต็มๆทั้งเรื่องที่เล่า เพลงที่ร้องเราก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่พอเราได้รับการสนับสนุนตอนบัตรขายหมดเราก็รู้สึกเติมไฟคนให้คุณค่ากับสิ่งที่เราทำจริงๆเราก็เต็มที่และก็กดดันด้วยเพราะเราไม่เคยทำพอเราขึ้นเวทีเหมือนเราปลดปล่อยคนเขาตั้งใจมาดูเราหลังจากนั้นไม่มีอะไรกดดันแล้วทุกคนเติมพลังให้เรา cheer up เรา support เราตอนแสดงผมว่ามันไปเกินกว่าที่เราคิดว่าจะเป็นเพราะเราได้รับพลังงานรอบตัวรอบสองเลยกระโดดขึ้นเวทีเลยเรียกว่าเป็นของขวัญวันเกิดได้รับพลังงานได้รับความรู้สึกดีๆกับการยกเค้กมาเซอร์ไพรส์ของทีพีกริตอัด ก็มีคิดนะว่าจะมาหรือไม่มาเราก็มีไปดูในห้องแต่งตัวเช็คว่ามาหรือเปล่าจนผมว่าตอนนั้นมันนาทีสุดท้ายแล้วปล่อยใจไปแล้วเขาก็มา แฟนๆประทับใจ moment นั้นของคู่เรามากๆเห็น feedback แล้วรู้สึกยังไง ดีใจครับและก็ขอบคุณกับพีพีเราโตมาด้วยกันจริงๆเจอกันมาตั้งแต่ม สี่เริ่มทำงานตรงนี้ด้วยกันผมว่ามันมีน้อยมากนะกับคนที่จะมีเส้นทางการทำงานที่เดินไปพร้อมๆกันจริงๆเข้ามานาดาวก็ใกล้ๆกันช่วงพัฒนาศิลปินก็เป็นคนที่ไปเรียนด้วยกันตลอดเราจะเจอแต่ละ stage ของชีวิตไปพร้อมๆกันตลอดเล่นละครรักฉุดใจพร้อมกันเล่นซีรีส์แปลรักพร้อมกันขึ้นคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศพร้อมกันปล่อยเพลงใกล้ๆกันมันก็จะประคับประคองกันไป วันนั้นน้ำตาแตกทั้งคนให้และคนรับเค้ก ทุกๆปีเขาจะไม่เคยพลาด ทั้งวันเกิดเขาหรือวันเกิดเราหรือวันสำคัญของแต่ละคนหรือใครได้รางวัลเราก็จะคอยชื่นชมกันให้คุณค่ากัน และกันตลอดวันนั้นเป็นวันเกิดและเป็นวันที่มีแฟนมีตติ้งด้วย ผมว่ามันก็เป็นวันที่สำคัญมากๆของผมวันหนึ่งและเป็นวันที่มีคุณค่ากับเรา เขาก็มาร่วมแสดงความยินดีเราก็ประทับใจที่เขาวางแผนทำนั่นทำนี่ น้ำตาไหลปลื้มใจมันเป็นระบบออโต้ครับถ้ามองหน้ากันแล้วมีใครร้องมันจะตามกันเลย ตอนนี้แต่ละคนก็ไปทำงานของตัวเอง บางคนมองว่าจะแยกเส้นทางเดินหรือเปล่า ผมว่ามันเป็นการเติบโตเดินทางมาจุดหนึ่งมากกว่า พอมันไม่ได้มีโปรเจกต์ใหญ่ๆอย่าง บี เค พี พี ตอนนี้ผมก็ทำเพลง อี พี เดี่ยว พี พี เขาก็ทำเพลงเดี่ยวเหมือนกัน เรื่องงานแสดงพอไม่ได้มีงานมาคู่กันเรื่องขอองค์การโปรโมทงานอาจจะไม่ได้ออกคู่กัน แต่มันก็จะมีงานที่ทำให้เราได้เจอกันตลอด อาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยเราก็เจอกัน สองถึงสาม วันส่วนงานร่วมกันก็อยู่ที่โอกาสทุกครั้งที่เรากลับมาทำงานกันหรือกลับมาเจอกันมันก็เหมือนเดิม เราก็ไม่ได้ยึดติดว่าต้องทำคู่กันหรือเดี่ยวตลอดไป รู้สึกว่ามันก็ยังมีโอกาสหรือมีอะไรอีกเยอะแยะที่เราอยากออกไปสำรวจมุมอื่นของชีวิตเรา พีพีก็เหมือนกันเขาก็มีทางของเขาอย่างไปปารีสไปทางแฟชั่นเขาก็มีความสุขได้เป็นตัวเอง ได้ทำสิ่งที่รักผมก็ว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างผมก็จะมีบ้างที่เป็นมุมที่เราชอบส่วนตัว เช่นไปขับรถไปทำอะไรพีพีเขาก็อาจจะไม่ได้อินกับการตื่นเช้า ผมว่ามันก็เป็นอีก part หนึ่งของชีวิตแต่ว่าในมุมที่จริงๆเราทำงานมาด้วยกัน เติบโตมาด้วยกันมันก็เป็นแบบนั้นผมกับพีพีทำงานกันจนรู้มือแล้วมากกว่า ทุกครั้งที่เรากลับมาทำงานด้วยกันแน่นอนมันสบายใจรู้กันดีอยู่แล้ว สมมุติวันหนึ่งพีพีมีงานแสดงอื่นๆกับคนอื่นในบทบาทอื่น เราก็รอชมรอยินดีกับเขาและวันหนึ่งที่เราไปเติบโตเขาก็รอยินดีกับเรา ผมว่าแฟนๆก็เข้าใจสุดท้ายแล้วผมกับพีพีไม่ว่าจะอะไรยังไงความสัมพันธ์มันก็จะอยู่แบบนั้นผมว่ามันเป็นการเติบโตมากกว่าแฟนๆเขาก็เข้าใจและสนับสนุนในสิ่งที่เราเป็นและสิ่งที่เราทำ ทำงานจนรู้มือแล้วรู้ใจไหม ก็รู้ครับผมว่าในทุกๆแง่มุมนะอย่างงานแสดงมันเหมือนเราดูอาการเราจะรู้ว่าตอนนี้เขาโอเคหรือไม่ซีนที่มันต้องส่ง energy ต่างๆแค่มองกันมันจะรู้ว่าเราจะ sync กันยังไงเราจะพากันไปสู่ตรงไหนและความสบายใจเราต้องกล้าที่จะปล่อยตัวปล่อยใจเต็มที่เราพร้อมเชื่อใจเขาเต็มที่แล้วเวลาออกงานด้วยกันเรารู้ใจว่าอีกคนรู้สึกยังไง ผมว่ามันก็ประคับประคองกันมันจะรู้ว่าทำอย่างนี้เป็นอาการของอะไร ในอายุ ยี่สิบสาม ปีของบิวกิ้นเป็นการเติบโตที่ใหญ่มากมองตัวเองตอนนี้ว่าเราเปลี่ยนไปมากแค่ไหน ก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับตัวตนเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับพอเราเริ่มทำอะไรแล้วเรามีประสบการณ์มากขึ้นบวกกับมีปัจจัยภายนอกที่มันเปลี่ยนไปตามสิ่งที่เราทำและเติบโตมากกว่าที่มันเปลี่ยนไป พีพีก็เหมือนกันสุดท้ายแล้วเราก็เป็นคนเดิมใช้ชีวิตคล้ายๆเดิมแต่เราอาจจะได้รับโอกาสมากขึ้นได้ทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นผมว่าแก่นของความเป็นตัวตนเรามันเหมือนเดิมแต่การใช้ชีวิตมันก็เปลี่ยนไปด้วยสถานการณ์บริบทต่างๆมันก็เข้ามาและออกไปตลอดทางสำหรับผมตั้งแต่เริ่ม ทำงานมาถึงวันนี้มันก็เปลี่ยนไปมากขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ